สวัสดีครับ Angpao Studio นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Harry Potter Contact Trading Card นะครับ ก็คือข้างในนะครับจะเป็นการ์ดที่มีรูปของฉากในหนัง Harry Potter เรื่องต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยครับ ก็อันนี้คือด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนแกะเสร็จกันเลยครับ ซึ่งพอผมแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีใบวิธีการเล่นนะครับว่าเล่นการ์ดยังไงนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดมาให้ห้าใบนะครับ แต่ว่าวิธีการเล่นนะครับ มันมันมันไม่มีภาษาไทยนะครับ ผมก็เลยไปดู ใน YouTube ของคนไทยมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันเลยครับ ซึ่งนี่นะครับก็คือการ์ดที่ผมแกะได้มานะครับ ซึ่ง ผมได้มาห้าใบนะครับ สองใบนะครับจะเป็นแบบ special นะครับ แล้วก็อีกสามนะครับจะเป็นแบบธรรมดานะครับ ซึ่งแบบ special นะครับ ผมได้ฉากจาก Harry Potter ภาคแรกมานะครับ ส่วนใบต่อต่อใบนะครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ว่าเป็นภาคไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น special อีกหนึ่งใบนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นแบบธรรมดาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับ โดยวิธีการเล่นนะครับ ก็คือเราจะเอาการ์ดมาต่อกันนะครับ ซึ่งการต่อนะครับ ก็คือเราจะมาดูสัญลักษณ์ตรงอ่าตรงนี้นะครับ ให้มันเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอ่าการ์ดใบนี้นะครับ มีสัญลักษณ์เป็นรูปนี้ แล้วก็อ่าการ์ดใบนี้มีสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ เราก็เอามาต่อกันแบบนี้นะครับ ต่อกันจนการ์ดหมดนะครับ ตอนนี้นะครับผมต่อเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ามันเหลือสองใบนะครับ เพราะว่าสัญลักษณ์มันไม่สามารถที่จะต่อกันได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะต่อแบบอื่นก็ได้นะครับ คือมันต่อได้หลายแบบนะครับ แต่ว่าผมต่อได้แบบนี้นะครับ ก็ก็คือมันจะเหลืออีกสองใบนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ